ครับ วันนี้มาทำลันดักปลาไหลครับ ง่ายๆครับ มีตะไคร้ เลื่อยตัดเหล็ก มาตัดท่อ VC อ่ะท่อ PVC อ่ะแล้วก็เลื่อนดา เลื่อนดาก็มาถ้าเกิดว่า อันนี้ท่อผมยาว ผมก็มาหั่นให้มันสั้นกันอันนี้เลื่อยนี่ง่ายกว่า เลื่อนดาเลื่อยได้ แล้วก็มา พอตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยดำๆเนี่ยไอ้อย่างนี้มันเป็น ที่ผมที่ปิดไว้เนี่ยมันเป็นไอ้ท่อเก่าที่ปลูกผักอะ ปลูกผักสลัดอะปลูกในน้ำอะนี่มันเป็นรูอย่างเงี้ยผมว่าปะ เอาแผ่นพลาสติก หุ้มแล้วก็ปิดอันนี้ไม่ต้องไปนั่นหรอกบอกให้ฟัง แต่ว่าวิธีการทำอ่ะ วิธีการทำเนี่ยเลื่อย ลงไปเนี่ย เลื่อยฉลับอย่างนี้ก็ได้ฉลับนี่หน่อยก็ได้เลื่อยตรงๆก็ได้เนี่ย มันง่ายครับผมว่าง่ายเลื่อยของผมไม่ง่ายแน่ พอเลื่อยเสร็จแล้วก็ อันนี้ก็ เป็นขวดน้ำอ่ะขวดน้ำไอ้ ที่สระหัวไฟซ่าขวดไฟพวก ขวดน้ำไอ้พวกไฟซ่าสระหัว พอมาตัดแบบนี้นะมาใส่อย่างนี้เลย ใส่อย่างนี้ปั๊บ อ๋อนี่มันคนละทางอันนี้ทางปิด อันนี้ปิดด้านหลังอันนี้ข้างหน้า ข้างหน้าอย่างนี้เลย เลยตรงๆเนี้ย อันนั้น ปิดข้างหลัง กันปลาไหลมันออกข้างหลัง อันนี้ข้างหน้าเนี่ย ทำแบบนี้ เนี่ยมันปลาไหลมันก็จะเข้ารูเนี่ย เข้ารูเนี่ย แบบของผมเนี่ยผมว่าง่ายนะเข้ารูนี้เลย ไอ้นี่มันขวดพลาสติกเลยที่ว่า ยาสระผมอะ มาตัดเอาเนี่ยตัดเป็นรูปแบบนี้ แล้วมาสวมใส่ เนี่ยมันง่ายผมว่ามันง่ายนะง่ายเลย แล้วนี่ทางด้านหลังปิดแต่ยังไม่ได้เจาะรู เจาะรูก็ต้องใช้นี่ เจาะรู เจาะรูให้มันหายใจอ่ะ เจาะรูกันปลาไหลตาย มันหายใจได้ ของผมนี่ง่ายสุดนะผมว่านะ ธรรมดาเคยดัก เป็นไอ้กระบอกไม้ไผ่ ดักหลายปีแล้ว แต่นี้มาลองทำแบบนี้มั้ง นี่ รูหายใจ รูหายใจสักสองรู อย่างนี้รูนึงนี่รูสามรู ไอ้นี่ท่อมันท่อเก่าไงผมก็ต้องเอามาปะ แต่คนที่ มีท่อทำอย่างนี้นะไม่ก็ไปซื้อที่ร้านที่เขาซื้อของเก่าอ่ะมันมีท่อเก่าๆขาย แต่นี้ของผมมีอยู่แล้ว ไม่ได้ปลูกผัก เอามาดัดแปลงทำ มันต้องมาอุดอย่างนี้ผมไม่ต้องมาอุดรอยที่ นี่มั้ง รับอะไรหายใจมีสามรู ปุ๊บนี่ก็ อะไรก็เข้าอย่างนี้เข้าง่ายปุ๊บเข้าไป หลายตัวอยู่เสียง เนี่ย อันนี้จะใส่เหยื่อตรงนี้ก็ได้เนี่ย ผมทำเนี่ยจะใส่เหยื่อตรงนี้ก็ได้ แต่นี่ยังไม่ได้เจาะที่หายใจนะ ง่าย เอาเลยเนี่ยลองดูครับ ผมก็เพิ่งทำอยู่นะว่ามันง่ายผมว่ามันง่ายกับเขาอะ อันนี้มันง่ายเลย อันนี้เจาะแถลบหน่อยๆเจาะแถลบหน่อยๆก็ดีเหมือนกันเนี่ย แถลบ อันนี้รอยปิด จะเอาปลาไหลออกเนี่ยดึง ได้ แน่นปลาไหลออกไม่ได้แล้วเนี่ยตรงนี้ด้านท้ายมันอะ เจาะ ที่หายใจก่อน ท่อเก่า ปลูกผักแล้วเลิกปลูก ผักสลัด ปลูกในน้ำอ่ะ หายใจ สมัยก่อนเนี่ยใช้ ทำไม้ไผ่ยุ่งยากรัน ต้องใช้รันแบบสารนะไอ้ปากรันนะ งามันนะต้องใช้สารเอา อันนี้ไม่ต้องนี่มันง่ายกว่า นี่ ไอ้ที่หายใจสัก2 รู 3 รู เรียบร้อยสามรูหนึ่งรูสองรูสาม ง่ายๆถ้าว่า ของบางคน เราท่อมันไม่มีรูอะไรเงี้ยมันก็สบายไงมันไม่ต้องทำไม่ยุ่งยาก อันนี้ไม่ยุ่งยากแต่นี่ของผมมีรูต้องมาปะ เอาพลาสติก วางพลาสติกวางแล้วก็เทปแบบสีดำเนี่ยที่พันสายไฟน่ะมัดมัดมัด ครับ แต่ปากเนี่ย เพื่อปากท่อนี่นะ เวลาตัดแล้วมันจะมีสะเก็ดนี่นะ เราฝนอย่างนี้เลยนะฝนกระปูนนะ ฝนให้มันเรียบ แล้วก็ใช้มีด นี่คว้าน คว้าน ครับ ใส่เข้าไป ใส่ผิดข้าง อย่างนี้เด้งดี ลันดักปลาไหลรุ่นใหม่ครับ นี่ปลาไหลก็เข้า ง่าย ครับเนี่ย ทำดูยังไม่ได้ดักครับลองดู ครับถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่ครับ แค่นี้ก่อนครับ